คุณรู้เพียงเท่านี้คุณก็สามารถแยกบล็อกและแยกเหรียญแท้เก๊พ่อคูณปี17ได้แล้วครับ สวัสดีครับผมฟงมาวินขอนแก่นพระเครื่องคนเดิมนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับเพราะถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบคุณจะสามารถแยกบล็อกคอปาดหูขีดไหล่จุดได้เลยครับและยังสามารถแยกเหรียญแท้เก๊ได้อีกด้วยครับเพราะว่าท้ายคลิปผมจะมีสอนดูจุดตายทั้ง3จุดด้วยครับผมสำหรับใครที่ต้องการติดต่อซื้อขายกับทางร้านมาวินขอนแก่นพระเครื่องนะครับ นี่คือช่องการติดต่อทั้งหมดของทางร้านนะครับแนะนำให้แคปเอาไว้กันลืมนะครับผม ไม่รอช้าครับผมไปเริ่มคลิปกันเลย อันนี้คือพระพ่อคูณปี17นะครับที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้างทั้งหมด 100,000 เหรียญครับผมมีอยู่ด้วยกันประมาณ7บล็อกครับแต่ว่าจะมี2บล็อกที่พิเศษกว่าเพื่อนก็คือบล็อกนวะหูขีดกับบล็อกนวะไหล่จุดครับอีก5บล็อกที่เหลือเป็นบล็อกของทองแดงครับผมแต่ว่า2บล็อกที่เป็นบล็อกของนวะจะราคาสูงกว่าเพื่อนครับในคลิปนี้ผมเอาบล็อกนวะไหล่จุดนวะหูขีดและบล็อกคอปาดมาให้ชมครับ
นี่คือบล็อกนวะหูขีดนะครับเราจะสังเกตเห็นได้จากขีดที่ออกมาจากด้านข้างหูด้านขวามือของเรานะครับหูด้านขวามือของเราจะมีขีดออกมาด้านข้างแบบในรูปที่ผมโชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ
จุดที่2อยู่ด้านหลังเหรียญครับผมเป็นเส้นนูนขีดใต้คำว่าอำเภอครับ ส่วนนี้ก็คือบล็อกนวะไหล่จุดครับจุดดูคล้ายๆกันเลยครับผม อิงจากฝั่งขวามือของเรานะครับไหล่ของพ่อคูณนะครับจากทางขวามือของเราจะมีเส้นวิ่งขึ้นไปแล้วก็มีจุดด้านบน
อีกจุดหนึ่งก็อยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกันครับคำว่าด่านขุนทดตรงคำว่าทดจะมีดอเด็กแล้วก็มีจุดอยู่ด้านใต้ดอเด็กแบบนี้ครับ
มากันที่บล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกคอปาดครับผม ซูมไปที่คอของพ่อคูณนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีรอยเหมือนรอยปาดครับผมเป็นรอยนูนขึ้นมาคมๆนะครับแบบที่ผมเอาให้ดูอยู่ในรูปนี้เลย
ตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจวิธีการดูเหรียญทั้ง3บล็อกแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปชม3จุดตายท้ายคลิปนะครับมาฟัง3วิธีการดูเหรียญแท้กันก่อนครับบอกเลยว่า3อย่างนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้วิธีการดูเหรียญแท้เนี่ยคุณอาจจะซื้อเหรียญเก๊มาโดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับผมเดี๋ยวจะไปเริ่มจากอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือความลึกและความคมของเหรียญนะครับ ตามที่ทุกคนกำลังดูอยู่เลยครับตามใบหน้าตามร่องต่างๆบนเหรียญจะมีความลึกความคมเป็นพิเศษ และจะเห็นความลึกความคมชัดมากๆเลยครับและรายละเอียดเล็กๆพวกนี้แหละครับผมที่ของเก๊ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เดี๋ยวจะส่องให้ดูทั่วๆเหรียญนะครับจะได้เห็นหลายๆจุดเห็นกันชัดๆเลยว่า มันมีความลึกความคมยังไงนะครับอย่างที่ส่องให้ดูอยู่นะครับ ตัวหนังสือยันแต่ละจุดนะครับ มีความตั้งชันโด่งไม่ติดกันและเรียบร้อยเป็นระเบียบสวยงามแบบนี้ บอกเลยว่าเหรียญแบบนี้ครับ เหรียญแท้ทุกองค์จะเหมือนกันหมดครับ ตามธรรมชาติเหรียญนะครับ เวลาปั๊มเหรียญลงไป มันจะต้องนูนขึ้นมาเป็นสันโด่งๆชันๆ อย่างจีวรเนี่ยครับ ตั้งเป็นสันแบบนี้เลย และตัวหนังสือ ใบหน้าริ้วรอยต่างๆ จะต้องชัดเจน แบบนี้เรียกว่าความลึกคมครับผม เดี๋ยวผมจะส่องให้ชมหลายๆจุดเลย นี่นะ ให้ทุกคนสังเกตนะครับ หรือจะแคปก็ได้นะ เห็นได้เลยว่าริ้วรอยบนหน้าครับ ชัดมากๆเลย ดูริมฝีปากครับผม มีความลึกมีความชัดเจนมากๆ และดูตามตัวหนังสือนะครับ จะตั้งเป็นสันโด่งๆขึ้นมาให้เราอ่านง่ายๆแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันส่วนที่2กันเลยนะครับ ก็คือความเรียบตึงและรอยเหล็กยืดตามพื้นเหรียญ ตามที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับ จุดนี้ จะมีรอยเหล็กยืดเป็นเส้นๆวิ่งไปที่ขอบเหรียญแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ที่ผมกำลังส่องให้ดูอยู่ พื้นเหรียญเนี่ยเขาจะเรียบตึง จะมีรอยเหล็กยืดเฉพาะ ขอบเหรียญตามพื้นเหรียญนะครับ ไปจนถึงตามร่องต่างๆ ตามขอบต่างๆของ ส่วนที่นูนขึ้นมาครับ ไปต่อกันที่ส่วนที่3กันเลยก็คือ
ขอบตัดนั่นเองครับ ซึ่งขอบตัดเนี่ยเป็น1ใน3จุดตายที่ผมจะมาโชว์ด้วยนะครับ ขอบตัดนะครับ จะเป็นขอบตัดแบบฝาเป๊ปซี่ก็คือตัดไปครึ่งนึงแล้วมันขาดแค่ครึ่งเดียว แล้วอีกครึ่งนึงก็คือหลุดออกไปเลยแบบที่ผมโชว์ในภาพแบบนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนจุดตายจุดที่2นะครับ คือหูของเหรียญนะครับ เขาจะใช้สว่านเจาะ มันจะมีรอยปลิ้นแบบนี้ครับ จะมีรอยปลิ้นนะครับ เป็นรอยของหัวสว่านเวลาเขาเจาะลงไป ส่วนจุดที่3นะครับ จุดสุดท้ายก็คือ ตรงที่เป็นบัวตรงนี้ครับ มันจะปลิ้นออกมานิดนึงครับ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปแบบนี้ มันจะ ปลิ้นปลิ้นนิดๆนะครับ
อันที่4ผมแถมให้นะครับ ตามขอบเหรียญด้านหลังนะครับ มันจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับ เป็นเส้นเล็กๆเนี่ย นูนขึ้นมาคมๆแบบนี้ครับผม
หมดแล้วครับผม และนี่คือ 3 จุดตายที่เมื่อคุณเห็น 3 จุดตายนี้ประกอบกับธรรมชาติของเหรียญแท้ คุณก็สามารถการันตีได้เลยว่าเหรียญนั้นนะครับ เป็นของแท้ 100% และผมบอกได้เลยนะว่า ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย เพราะว่าที่ผมสอนวิธีดูเหรียญแท้ไปเนี่ย บอกเลยว่าเกจิทุกเหรียญนะครับ จะมีส่วนประกอบแบบนี้เหมือนกัน ทั้งความคมชัด พื้นเหรียญที่มีรอยเหล็กยืดและขอบตัด แต่ขอบตัดเนี่ยแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะนี้ก็ต้องไปจำกัน แต่2อันแรกนะครับ บอกเลยว่าธรรมชาติเหรียญเนี่ยเหมือนกันทุกอัน สำหรับวันนี้ ร้านมาวินขอนแก่นพระเครื่อง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ